วันนี้ฉันทำงานวันแรก ทำไมร้านเป็นแบบเนี้ยฮะ ทำไมอะ ฉันต้องจัดการกับที่นี่หน่อยแล้ว เธอโอเคไหม ไม่เป็นไรค่ะฉันโอเค งั้นขอให้เป็นวันที่ดี โชคร้ายเหรอ เมื่อก่อนฉันโชคดี ฮะ เธอว่าไงนะ ช่วยให้ฉันกลับมาโชคดีหน่อย เออสงสัยหัวฉันกระแทกแรงไปหน่อย หมาพูดไม่ได้แล้ว เฮ้ยฉันต้องคิดไปเองแน่เลย ฉันยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลย โอ้ โอ้โทษทีเดี๋ยวฉันจัดการให้นะ โอ๊ย ห้องห้องช่วยฉันที บลาบลาบลาหมาพูดไม่ได้ เนาะ ไม่ยะ โอ้ฉันต้องรีบหน่อยแล้ว ฮะ อุ๊ยตายแล้ว ไม่นะเป็นแบบนี้ได้ยังไง ร้านของเราต้องเปิดในอีกสิบนาทีนะโอ้ยลืมเวลาไปเลยอีกสองนาทีเองเนาะ แต่ฉันคงทำมันไม่เสร็จหรอกนะ มาแล้วค่ะ เฮ้ยนี่ช่วยได้แน่
สวัสดีครับ ผมอยาก ผมว่าผมไปร้านอื่นก่อนดีกว่า
ฮะ ช่วยฉันหน่อยสิ ดูแล้วน่าอยากให้ฉันช่วยอะไร หวังว่าในนี้จะมีอะไรบ้างนะ ใบครบว่าสี่กลีบเขาว่าโชคดีนะ โอ้ย โอ้ย น่ากลัวจัง เกือกมาช่วยได้นะ
Oh.
โอ้ย มาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยโอ้ย ถึงเวลาใช้มาตรการรุนแรงหน่อยแล้ว ถ้าจะไม่ช่วยฉันจริงๆหรอ เดี๋ยวฉันจะเรียกพ่อมดมา ไม่เอาดีกว่า แบบนี้ไม่ได้หรอก เอ้ยโอ้ย โอ้ฉันว่าเขาคู่ควรนะ
Oh.
มาช่วยทำให้น้องโชคดีหน่อยสิ
โอเค แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อืมฮะฮะ ฮะ เอ้ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ ทำอะไรเนี่ย โอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฮะเขาไม่ใช่พ่อมดแต่ว่าเป็นโจรเดี๋ยวฉันจัดการเขาเอง ฉันจะขอบคุณนายยังไงดีอะฉันผิดไปแล้วเดี๋ยวฉันช่วยนายตามหาเจ้าของให้นะ โอ้ขอโทษนะฉันโชคร้ายมากเลยโอ้ไม่เป็นไร งั้นเรามาทำโปสเตอร์ดีไหม อืม เรียบร้อยแล้ว
คุณกำลังตามหาบ้านให้กับน้องหมาอยู่เหรอครับ
เออค่ะ เออ เออ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะน้องหมาคุณ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เราแถมชามให้ด้วยนะคะ อืมเออฮะ อืมนี่นายกลับมาทำไมเขาถึงฉันฮะทำไมเขาบอกว่าฉันไม่มีมารยาท นี่มันหมายความว่ายังไงนายทำตามคำสั่งไม่เป็นเหรอ นี่เธอพูดเรื่องอะไรกัน นั่งหมอบไปคาบมา ทำให้ฉันดูหน่อยได้ไหม เออฮะเฮ้ยนั่ง เอา ห้องอืม หอมือ
อะไรกันเนี่ยเธอก็เก่งเหมือนกันนะ
เออ เดี๋ยวนะฉันไม่ใช่หมานะนี่นี่นี่
โอ้เดี๋ยวก่อนนะครับผมมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
เขานี่มันจริงๆเลยฉันไม่น่ายกน้องให้เขาเลย โอ้ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้ว อ๋อโอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ฉันโดนทิ้งอีกแล้วคราวนี้เรื่องอะไรอีกล่ะเขาบอกฉันดูไม่ค่อยดีและฉันตัวเหม็นมาก เขากล้าดียังไงเนี่ย เฮ้ยมากอดมามา โอ้ย โอ้ยนายตัวเหม็นจริงๆด้วยอะ เฮ้ยงั้นมาจัดการเรื่องนี้กัน โอ้ย ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ โอ้เยี่ยม
Nice.
เอาล่ะทีนี้เราต้องมาหาชุดที่มันน่ารักให้นายแล้ว ชุดนี้มันน่ารักมาก
น้องหมาตัวนี้น่ารักมากเลย
ไงคะใช่แล้วล่ะค่ะ
มาทำตามคำสั่งได้ไหมอะครับ
ได้อยู่แล้วค่ะดูนะ
เยี่ยมไปเลยล่ะฉันอยากเป็นเจ้าของน้องหมาตัวนี้มากเลย
บายบาย บายนะ เฮ้ย ฮะ ฉันกำลังคิดถึงนายอยู่เลยว่าแต่นายกลับมาทำไมอ่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะโชคร้ายมากแต่ถึงตอนนี้คงจะไม่มีใครรับฉันไปเลี้ยงแล้วนะเนอะ ก็ฉันไง เดี๋ยวฉันจะดูแลนายเองละกันนะ ฉันรู้สึกว่าความโชคร้ายของฉันมันหายไปแล้ว ถ้างั้นมาลองดูหน่อยไหม ฮะ ฮะ ว้าวโชคร้ายหายไปแล้ว จริงๆแล้วฉันมีของขวัญให้เธอด้วย ของขวัญเหรอ ตอนนี้เธอจะเข้าใจสัตว์ทุกตัวเลย
เยี่ยมไปเลยล่ะ สุดท้ายเธอก็ได้รู้สักทีว่าเธอเป็นพนักงานที่แย่มากเลย
ฉันได้ยินนายนะ
แล้วเมื่อไหร่เธอจะเอาอาหารมาให้ฉันสักทีเนี่ย
โอ้โทษทีนะฉันลืมนายไปเลยอะ
ขอบคุณมากเลย
มันจะต้องเป็นแบบนี้สิ
อย่าคนขี้โกหก ฉันไม่เคยพูดแบบนั้นหรอกนะ
นายเคยพูดนะเฮ้ย
เธอนี่มันแปลกจริงๆเลยอ่ะ